สวัสดีครับ นี่คือรายการ PSKTV นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Devil May Cry ในภาคที่ หก กันแล้วนะครับ โอเค มาต่อกันในโรงงานน้ำกันต่อเลยนะครับ อะไรเนี่ย ให้ไปไหนอ่ะ อ๋อ มันจะเป็นท่อ ท่อน้ำนะครับ โอ้โห น่าเกลียดมาก ไอ้พวกปีศาจ
Now what?
This tunnel will lead you to the succubus.
นั่นไง
How do I get down there?
ทางนั้น
I can only get there from Limbo.
น่าจะเป็นทางที่จะนำทางเราไปที่หอคอยได้นะ
I can't follow.
What is that, an egg timer?
จะทำอะไรต่อ
It's a vial containing a spell I made from a variety of...
I don't need to know.
ไม่ต้องหรอกฉันรู้
You jump, I twist.
จะกระโดดไหม
Are you serious?
Trust me.
เชื่อใจฉัน
I jump, you twist.
โอเค ฉันกระโดด
Good luck.
โชคดีนะ โอเค Dante กระโดดลงไปแล้ว ทำอะไรวะน่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นการปรับสมดุลให้นะครับ ไปเว้ย ลุยเหี้ยอะไรเนี่ย กูจะไปยังไงเนี่ย เอาไม่เอาไม่เอาไม่เออ โอเค ไอสัตว์ ไม่อยากเสียเวลามาก เฮ้ย ไอเหี้ยเกือบหล่นไอสัตว์เกือบไป เหี้ย โอเคครับ ได้อยู่ กระโดดแม่งเย็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มานี่สิไอ้เหี้ยกดผิดว่ะไปแล้ว โอเคครับ มาถึงแล้ว อะไรของมึง ตายซะ เราจะ ถ้าเราไม่จำเป็นเราจะไม่สู้พร่ำเพรื่อ รีบไป ไอ้เหี้ยกูไม่สู้เว้ย กูรีบอยู่ รีบอยู่นะครับ เอาละมาถึงแล้วเว้ย กูไปไหนต่อวะ นี่กูทำอะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ย นี่ไงดึง
Open up.
ดึงมันออกมาเปิด เอาละ เปิดแล้วเว้ย ทำอะไรอะ
Oh, wow. It really was nighttime.
เฮ้ยเฮ้ยเว้ยอะไรเหี้ย เออ โอเคเข้ามาแล้ว Dante ตามสเต็ป โอเค ไม่มีจับเวลา แล้ว
Oh, what a stink.
ทีนี้แม่งสกปรกว่ะ เหมือนจะเป็นทางไปที่หอคอยนะครับทางนี้โอ้โหนี่เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งโคตรสูงเลย เอาไงดีวะ Dante เอาไงดีเอาไงดี ลงมาแล้วลุยเลยเปล่า ที่ไหนวะเนี่ยทำไมมันดูลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน โอเคเว้ยลุย รีบไป เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อจุด save นะเป็นจุดเป็นจุดอัพ อัพอาวุธ เดี๋ยวขออัพพลัง Dante หน่อย โอเค อัพอะไรดีวะ อัพอันนี้ดีกว่าเว้ย อัพแต่อาวุธนะครับไม่ค่อยได้อัพ ตัวของ Dante เลย ข้างในนั้น มีอะไร เข้าไปดู
Ugh, smells of sick.
โอ้ยมันทั้ง น่าขยะแขยงซะจริงๆ ตัวอะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าไอ้เหี้ยนี่คือตัวผลิตน้ำ ไม่นะ
So you must be the secret ingredient.
เฮ้ยไอตัวน่าเกลียดโอ้โหแม่งเอ้ยเหี้ยอะไร เนี่ย
I'm your prom date, you ugly sack of shit.
โคตรน่า เกลียดเลย ไอ้ส้นตีนด้วยมาเจอกูหน่อย เอาไอ้ที่ทำทำอะไรวะเนี่ย มันมาแล้วครับ บอสหรือเปล่า มึงเป็นใครวะไอ้สัตว์ โอ้ไอ้เหี้ยพ่นเหี้ยอะไรเนี่ย
You missed. My name, by the way, is Dante.
กูชื่อ Dante Dante เหรอ ลูกชายของสปาร์ตาและอีวาเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรน่าเกลียดเลย
Yep. But you can call me Dante the Demon Killer.
ใช่
Has a nice ring to it, don't you think?
แต่กูคือ Dante ที่ฆ่าปีศาจเว้ย กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึงโดยที่ไม่แคร์อะไรเลย
You don't look a day over twelve thousand.
Fuck you Fuck you มึงเหมือนกัน ฮ่าฮ่าไอ้เหี้ยแข่งกัน Fuck you ไอ้สัส แม่งหัวแดงแล้ว มา จะลุยกูใช่ไหมอุ้ยเหี้ยตบกูก่อนเลยวะ ไอ้สัตว์มานี่สิ โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยโดนตบว่ะ เฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้มาฟันมัน ฟันหน้ามันเออมันบังอยู่มันบังอยู่ เฮ้ยนี่ไง โอกาสของกูมาแล้ว ฟันมันนี่ จังหวะนี้แหละ เอ้ยแม่งเลย โอ้ยโดนตบ มึงจะเล่นอะไรกับกูฮะ สัตว์มานี่สิ อะไรวะ เจอส้นตีนเข้าไป มึงคิดจะมาสู้กับ Dante เหรอเดี๋ยวรู้เลย โอเคเอ้าเฮ้ยนี่ไงรู้ละ ไปทางนี้ขึ้นไป แล้วเราก็ดึงให้มันหลุดเออ ตามสเต็ปนะครับ กูยืนขึ้นเลยมึงรู้ไหม Dante <laughs> ไอ้เหี้ยนี่เดือดละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็ว โอเคกลับมาที่เก่า มากูเดือดแล้ว มึงเดือดแล้วใช่ไหม มาสิมาสิไอ้เหี้ยฟันแม่ง เออโอเค โอ้ยโดน ไอ้เหี้ยโดนกูปะวะ ฟันแม่งเลย โดนไม่โดนไอ้ไฟเฮ้ย ไม่โดนโว้ยฟันแม่งเลยเออ เออ อะไรวะ เจอ เจอครับเจอไอสัตว์ โอเคไปฝั่งนู้น อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง โอเคกลับไปรีบไปเร็ว เออดึงให้มันหลุดดีมาก หลุดไหมหลุดไหมสัตว์ ไอ้เหี้ยมันไม่หลุดวะ เวกูละ เอ้ยกลับไปเหี้ยเกือบตาย หลบได้ทำไมฮะ มีปัญหากับกูเหรอ ไอสัตว์ มีปัญหากับกูเหรอโอ้โดนเต็มเต็ม ไอ้เหี้ยตบกูไอ้สัตว์ อุ้ยไอ้เหี้ยฟันแม่งเลยเออ ไม่โดนกูหรอก เอาแล้ว จังหวะนี้แหละมึงโดนเกี่ยวแล้วก็ดึงมา ขาดครับไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่า ขาดแล้วโว้ย คิดจะมาสู้กับ Dante เหรอ มันไม่ง่ายไปตายซะ
You're done.
เอาละเรียบร้อยครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยก็โอเครีบไป อะไรล่ะ เฮ้ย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  อะไรอีกโอ้โหยังไม่ตายเหี้ยแม่ง ยังไม่ตายอีกเหรอมึง เวรละกูเหี้ย งานเข้าละ ดึงมาหลบได้ ไปเอ้ยไปไหนดีวะ ดึงไอ้ที่นี่มา เออ ตายซะตายซะ ดึงให้มันไปไกลๆครับมานี่ เออ ให้รู้ซะบ้างใครเป็นใคร ไอ้ไฟเอ้ยหลบได้ครับ Dante
You know what your problem is?
ตายซะ ไอ้เหี้ย
You're too clingy.
ตาย เรียบร้อยครับ ไปตายซะฮ่าฮ่า โอ้ยเหี้ยแม่งน่าเกลียดที่ผายเลย
I think you're all mixed up.
ฉันคิดว่าแกคงไม่กลับมาอีกนะ อะไรเนี่ย เอาเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ Dante เฮ้ยพลังใหม่เหรอ โอเคครับจัดไปอีกอีกหนึ่งนะครับ เรียบร้อยไป โอเค นี่เหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์กำลังทำเหี้ยอะไรอยู่วะ เด็ดเคชูบูครับชูบู <laughs> รูปสะเทือนเลย โอ้โหเมียมึงนี่ก็ ปีศาจชัดๆครับ
Succubus.
Really?
เธอพูดเกี่ยวกับอะไรอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ย
Must we talk about
แม่งโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่เอาลงได้ไงวะ <laughs>
My succubus is dead.
Oh.
Sparta.
สปาร์ ตา
What of him?
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
His
ไอ้เหี้ยนั่นตายนะครับ ไอ้ปีศาจตัวเมื่อกี้ตายนะมันเลยรู้สึกได้ เลือดเลือดโอ้โหแม่งต่อยกระจกพังเลย โอเคครับจบไปอีกหนึ่ง part นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันจบหรือยังวะ โอเคจบแล้ว <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน mission ต่อไปสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ